สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับกับจูเนียร์ PCC นะครับผมสำหรับวันนี้นะใครที่กำลังตามหารถเก๋งขนาดเล็กนะครับผมประหยัดน้ำมันไซส์มินิราคาย่อมเยานะครับผมผ่อนเพียงละเดือนละไม่เกิน 8,000 บาทนะครับผม 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองโอเคสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะวันนี้ผมนำเสนอเลยครับผมเจ้า SUZUKI SWIFT นะครับผม 1.2 GLX ปี 2018 นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้รูปทรงเขาสวยงามมากเลยนะครับผมโฉบเฉี่ยวดูดีนะครับผมสเกิร์ตรอบคันมีมาให้ครบแล้วนะครับผม Option ของเขาจะมีอะไรกันบ้างนะครับมาดูกันเลยดีกว่า เริ่มจากที่ไฟหน้าของเขานะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับผม อย่างนี้เลยเป็นไฟลูกแก้วนะครับผม ด้านล่างนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับผมสเกิร์ตรอบคันนะครับ sporty นะครับผมมี รังผึ้งเป็นช่องรับลมแบบนี้เรียบร้อยนะครับผมออกแบบมาสวยหรูดีไซน์ได้น่ารักน่ารักหยุ่มหยิมมากเลยนะครับสำหรับผู้หญิงคนไหนนะที่ชอบรถแบบนี้นะครับผมผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีเนาะโอเคคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยแล้วนะครับขอบ 16 นะครับผมยาง Bridgestone รัดให้ใหม่แล้วนะครับปี 19 นะใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะครับผม โอเค กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าแล้วนะครับผมมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับกุญแจ smart keyless entry นะบอกเลยว่าคันนี้สะดวกสบายใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับผมสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับเสาวิทยุของเขาจะเป็นครีบฉลามนะครับผมมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังที่ดูสวยงามโฉบเฉี่ยวเข้ากับตัวรถแบบนี้เลยนะครับผมท่อหลังเป็นท่อ คู่นะครับผมแต่เป็นท่อหลอกเนาะแต่ก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับผมกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วนะครับผม เครื่องยนต์ Dual Jet นะ SUZUKI SWIFT นะครับผมที่ปัดน้ำฝนหลังแล้วก็ไล่ฝ้ามีมาให้พร้อมแล้วนะครับผมดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า โอเค เปิดมานะครับบอกเลยว่ารถคันนี้นะนอกจากสีภายนอกเขาจะสวยงามคมชัดแล้วนะครับผมภายในของเขายังโฉบเฉี่ยวสวยงามสปอร์ตอีกด้วยนะครับผม แผงประตูด้านข้างเขาตรงนี้เป็นหนังนะตรงนี้เป็นสีขาวนะครับผมกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับผมออโต้ฝั่งคนขับนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเป็นอนาล็อกแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับปุ่ม push start นะครับผมVSC มีมาให้พร้อมแล้วนะครับผม auto off นะครับมีมาให้พร้อมแล้วไฟหน้าโปรเจคเตอร์ของเขายังปรับระดับสูงต่ำได้ถึง 5 ระดับอีกนะครับผมVSC กันลื่นไถลนะครับผม โอเค ไมล์ของเขาจะเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับผมเป็นไมล์ตรงกลางเป็นจอแสดงผลนะครับผมนอกนั้นเป็นเข็มหมดเลยนะ ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับผมตรงนี้เป็น heat นะครับผมบอกความร้อนบอกน้ำมันเป็นเข็มอยู่เนาะแต่ว่าเป็นการดีไซน์ออกมาที่สวยงามมากๆเลยครับผมสำหรับรถไซส์นี้นะครับรถคันนี้นะผมบอกเลยนะครับ ไมล์อยู่เพียงแค่ 33,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผม โอเค รถไซส์นี้นะครับผมแต่ว่าสุดยอดมากๆเลยมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ที่มี cruise control ด้วยนะครับผมรถเก๋งไซส์เล็กขนาดนี้นะครับ ราคาผ่อนเพียงแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทนะครับผมแต่ให้มาขนาดนี้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับผมมีมาให้พร้อมแล้วปุ่มบลูทูธตรงนี้ก็มีนะครับผม กระจกนะครับผมเป็น ที่ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นปรับหน่วงเวลาได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคสวยๆแบบนี้เลยเนาะคันนี้นะครับเราให้มาเรียบร้อยนะครับ เป็นจอ Android นะครับผมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับหุ้มเบาะหนังให้เรียบร้อยนะครับผมปกติรุ่นนี้ยังเป็นเบาะผ้านะครับผมจอก็ยังไม่ใช่แบบนี้นะ เราเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับผม แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมเป็นดิจิตอลนะ แต่ว่าเป็นอนาล็อกปรับมือหมุนนะครับผมAUX USB เนาะมีมาให้พร้อมแล้วนะครับผมตรงนี้ก็เป็น power outlet นะครับครบๆแบบนี้เลยเป็นเกียร์ CVT นะครับผมมีระบบ Overdrive นะครับผมสปอร์ตกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับผมเร่งแซงอะไรก็จัดไปเลยครับผมโอเค อันนี้บอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะครับผมไม่มีตรงไหนที่ติได้เลยนะครับผมคันไหนดีบอกดีคันไหนไม่ดีบอกไม่ดีนะครับผมจูเนียร์ PCC คนนี้ โอเค ช่องเก็บของก็ถือว่าออกแบบมาด้วยดูดีนะครับผมมี USB เพิ่มให้อีก 3 จุดนะครับตรงนี้โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนนั่งหลังกันบ้างดีกว่าครับว่าจะเป็นไงไป นี่นะครับมือจับประตูด้านหลังอยู่ตรงนี้นะ ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยทีเดียว โอเค ปึ๊บปั๊บ กันสาดมีมาให้แล้วนะครับผม โอเค เบาะหนังหุ้มให้อย่างดีแล้วนะครับผมน็อตเราไม่มีการแกะนะครับ สีสันสวยสดเหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้ข้างหน้ามี USB ให้ 2 ช่องนะครับ ตรงนี้อีก 3 ช่อง ตรงนี้เพิ่มอีก 4 ช่องนะครับ โอ้รวมแล้วเป็น 9 ช่องเลยนะครับผมโอเค ให้มาเยอะขนาดนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะให้เยอะไปไหนนะ แต่ว่าดีแล้วที่ให้มาเยอะๆแบบนี้ เลื่อนอย่างนี้ได้ด้วย โอเค ที่เก็บเอกสารมีให้พร้อมแล้วนะครับ รถของเราหุ้มเบาะหนังไม่พอนั้นได้ดีไซน์มาให้แล้วเป็นสีฟ้านะครับ ตัดกับตัวรถเลยเนาะ ถือว่าจ้าบมากเลยนะครับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ ว่าจะเป็นไงในเครื่องยนต์ 1.2 เบนซินคันนี้นะครับผม SUZUKI SWIFT นะครับผม 1.2 GLX นะครับผมปี 2018 เนาะห้องเครื่องของเขานะครับ เครื่อง 1,200 นะครับผมแบบนี้เลยประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยนะครับ ห้องเครื่องออกมาน่ารักน่ารักมาก ๆ เลยนะครับผม รถของเรา PCC Car นะครับผมไม่มีการแกะน็อตแน่นอนนะครับผม ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนัก ไม่มีกอไม้นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า SUZUKI SWIFT คันนี้นะครับผม 1.2 นะครับผม GLX นะครับปี 2018 นะครับผมจากการรีวิวของผมนะครับรถคันนี้ใครอาจจะคิดว่าแพงนะครับผมจริงๆแล้วรถคันนี้นะครับราคาน่ารักเหมือนกับตัวรถเลย ราคาขายของเขาอยู่ที่ 457,000 บาทนะครับผมแต่เช่นเคยเลยนะครับใครที่ดูคลิปมาจากจูเนียร์ PC นะครับเอาส่วนลดพิเศษไปเลยนะครับ 20,000 บาทนะครับเหลือเพียงแค่ 637,000 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาผ่อนอยู่เพียงแค่ 7,000 กว่าบาทเศษๆนะครับผมไม่ข้าม 8,000 นะครับถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับคันนี้แล้วยังแถมฟรีไปเลยนะครับผมประกันเครื่องเกียร์ฟรี 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับพิเศษสุดจากจูเนียร์ PC เช่นเคยเลยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับจูเนียร์ PC นะครับผม 080-659-5145 นะครับผม เลขไมล์คันนี้อยู่เพียงแค่ 33,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมโอเค สำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับผม วันนี้จูเนียร์ PC ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับติดตามคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับผมว่าคันหน้าจะเป็นคันไหนนะครับสวัสดีครับ